ถืออะไรมาด้วย มีอะไร ถืออะไรมาด้วย Puri ถืออะไรอะลูก ฮะ
Two apple.
ฮะ
Two apple.
แอปเปิล
Listen.
แอปเปิลสี
One, two, three, four, five, six, seven. Hey, seven.
อืม
Hey. Hey, seven.
เออ
One, two, four, five, six, seven, eight.
นาย
Hey, eight.
อืม แอปเปิลสีอะไรเนี่ย
Six, yes.
สี red อร่อยไหม ให้ป๊าป๊ากินด้วยไหม ให้ยายทวดกินด้วย อ้ำเลย โอ้โห ให้ป๊าป๊ากินด้วย ให้ให้ป๊าป๊ากินไหม
Mm?
ไม่ให้กินเหรอ
I S L O S O hit hit up.
เอ้า Red apple เหรอ มีแอปเปิลกี่ลูก ขอขอใส่หมวกหน่อย ขอแม่ใส่หมวกหน่อย ขอใส่หมวกหน่อย เอาหมวกมา ขอแม่ใส่หมวกหน่อย
แอปเปิลหมดแล้ว
จะไปกินอะไรนะเนี่ย จะไปกินอะไรนะครับ
Which which spot?
This what แต่ไปกินอะไรด้วย ฮ่า